เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร พี่
มันหล่นมาได้ไงอะ
อะไรหล่น
อะไร ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวใจเ
เร็ว เลิกทำเสียง
อะไรหล่น
ย็นๆ
ใหญ่
อะไรหล่น
เฮ้ย
ใจเย็นๆก่อน
ริว
เฮ้ย
เดี๋ยว
อย่าพูด
พูดจริง
อะไรหล่น
อะไรหล่น
เห็นกระดาษนั่นไหม มันหล่นมาได้ไงอะ
เห็น เฮ้ยมาเร็วโดนทำไม
ปิดดิ
ไหนอะไรกระดาษไหน
ไหน
ตรงปลั๊กเห็นไหมนั่นตรงปลั๊กอะ
เดินไปดูสิ
กระดาษอะไร
เนี่ยมันหล่นมาได้ไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยว
ไอ้ริว
ใจเย็นๆก่อนสิ
แล้วนี่โมโหอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
กลัวหรือโมโหเนี่ย
กอดหน่อย
มันกลัวหรือโมโห
เดี๋ยวดูก่อนกระดาษมาจากไหน
กอดหน่อย ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้
คือได้ยินเสียงมันหล่นเหมือนกัน
เวรแล้ว
ไอ้ริวนี่
ช่างมันเถอะพี่
คือถ้าใจเย็นๆก่อนคือใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นๆนั่งลงไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวนี่มันกลัวหรือมันโมโหเนี่ย
เออ
พี่เขาว่าเปลี่ยนเรื่องเหรอไม่ต้องทำเรื่องผีแล้ว
ก็บอกว่าไม่ต้องทำเรื่องนี้
ไม่เอาเรื่องผีแล้วกลัวนี่ก็กลัว เปลี่ยนเรื่อง
เออกระดาษมันเป็นม้วนๆนี่
เปลี่ยนเรื่อง
เออมันหล่นมาได้ไงอ่ะ
ได้ยินเหมือนกันมันหล่นมาแต่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไร
กระดาษอะไรวะอยาก
กลัว
แพลวเดินไปหยิบมา
รู้
ก็กลัวเหมือนกัน
ดูดิ
มาเร็วเป็นกลัว
กลัวด้วย
ดูผู้ชายบ้านนี้นะคะ ดีดี
มันหล่นจากไหนวะ
เออก็ใช่ไง้
ไม่รู
เฮ้ยมันคือ
อุ้ย ตายตายตาย
ใบประวัติเครื่องนี้
อ้าว
มันคงติดอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วทำไมมันเพิ่งหล่นวันนี้
มั้ง
อุ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแล้วมันมีกาวข้างหลังใช่ไหม
มี
อ๋อมันเพิ่งเสื่อมเมื่อกี้
ไอ้เบน
มันติดตรงไหน
ไม่รู้ ติดสักที่อ่ะ
ตรงนี้แล้วมันมาล่วงมาตรงนี้
เกินไป
เราก็ไม่รู้
แล้วอยู่มา70-80 วันไม่ร่วงร่วงวันนี้
บายนะพี่เปลี่ยนเรื่องค่ะ
ไป
พี่
ไปเดินไป
ช่วยอะไรหน่อยสิ
ฮะ
พาไปฉี่หน่อย
ไหนบอกไม่กลัวไง
ตอนนี้กลัว
กลัวเหมือนกันปวดฉี่ด้วย
เย้ ก็ถึงบอกไงว่าให้พาไปฉี่หน่อย ดูดิ
โอ้ย
ตอนแรกไม่กลัวนะเว้ยตอนนี้โคตร
เฮ้ย
มา
กลัว
อย่าผลักดิวะ
เร็ว
พี่รออยู่ตรงนี้ก็ได้
อุ้ยแล้วเราจะทำงานสำเร็จไหมเนี่ย
ไม่ได้นอนแล้วคืนนี้ โอเค
กลัวจริงเลย
โอเค
อยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
พี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ ห้ามแกล้งด้วย
กลัวที่มันริวมันทำเนี่ยแหละ
เออไอ้มาเร็วมัน
ไอตอนแรกก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอก
มันหล่นเองได้ไงวะ
ก็มันอาจจะหล่นเพราะมันกาวมันเสื่อม
มันหล่นวันนี้นะ
ตรงนี้ดีกว่า
พี่เขาจะดึงออกยังไงล่ะ พี่เขาไปอยู่ในบ้าน
มาเร็วไม่ได้อยู่ตรงนี้ แล้วเบ่งเร็วๆดิ
ปวดฉี่ ขยับอีกขยับอีกยัง เท่
แล้วเนี่ยดันเหลือน้อยเนี่ยไงเหลืออยู่5 คน
เฮ้ย
12 คน
คือเราไม่ได้อะไรนะเว้ยเราก็แค่ทำงานอะ
เออรู้แล้วเราไม่ได้อะไรอยู่แล้วแหละเราทำงานจริง
ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวจัดอยู่เฉย
หายใจก่อน
พี่เปลี่ยนเรื่องนะไม่เอาเรื่องผี
คือจะไม่เอาแล้วใช่ไหมเสียดายอ่ะ
เอาหาเสียงมาตั้งนาน
เจ้าเหรอ
เออถ้าเอาก็เอาไปเลยแต่คือเราไม่ได้อะไรอยู่แล้วแต่ว่า
เอาก็ได้ เออเอาก็ได้อะ
จริงๆเมื่อกี้มันก็ยังไม่ได้อะไรหรอกอีหลิวนี่แหละตัวดี
แล้วมันตกมาไม่ตกใจเหรอวะ
แล้วอยู่ไหนแล้วตอนนี้
เราตกใจแต่เราเฉย
แบกไว้ตรงไหน
แบบไว้ที่
เดี๋ยวก็หล่นอีกเอาออกมาเลย
ด้านข้าง
เอาออกมาเหอะเดี๋ยวมันหล่นอีก
ไว้ตรงเนี้ยถ้ามันหล่นก็แปลกละ
ถ้ากล้วยกินไม่หมดก็แปลกละ
ไป
ไปห้องน้ำเปล่า
ไปทำอะไร พามาอยู่ในห้องแดน
อ้าวรู้ได้ไง
ใช่ไหม
ใช่
อะไรอยู่ห้องแดนนะ
ไปเอาผ้าให้หน่อยดิ
ใช่พระอยู่ห้องแดน
ไปเอาให้หน่อยดิ
อยู่ห้องแดนเราเอง
ไปเอาเป็นเพื่อนหน่อยดิหมดเนี่ยแหละ ไป
ไปไปไป
เดินกันไปเดินกันมาไม่ต้องทำอะไรพอดี
กลัวอยู่ตั้งนานบ้าเปล่า
ไม่กลัวไม่เหรอ
กลัวอะไรอยู่มาตั้งนาน
อย่านะอย่าปล่อยมือนะ โอ้ยขนลุกเลยครับ
พี่ดูฟ้ายังมองใช่ บังเอิญ
มาริวเดี๋ยวทุบเลย
ไม่มีอะไรเลยมาคืนซ้อมคนเดียวเลย
เฮ้ย เข้ามาเอ้ยไอ้นี่
ไปเร็วๆรีบไปแล้วรีบวิ่งมา
ปิดไฟเลยพี่
ยาย
ไปไปไปเร็วๆ
มา
โอ้ยไม่เอากลัว
ไหน
กลัวบ้าอยู่เต็มเลย
วิ่งมาสิเร็ว
ไป
มีพระแปลว่าไม่กลัวแล้ว
อ่ะก็กลัว
ไม่
กลัวกว่าเดิมอีก
คือผู้ชาย พี่ป๊อตมาก
ผู้หญิงนำหลังครับ
ผู้ชายบ้านนี้ดีดี
จริงๆก็ทำให้มันเสร็จไปเถอะงานนะมันไม่เป็นไรหรอก
ทำไม่ดีอุตส่าห์หาซาว
มาขนาดนี้แล้ว
ไอ้โบไอ้เบนซ์แต่งมั่งไม่เอาแล้วแต่งเองเลย
เวลาคนแต่งแล้วมันจะนึกภาพใช่ไหม
สมาธิหาย เออ
แล้วมันจะหลอน
เมื่อกี้มาริวแต่งอยู่